จากเหตุสะเทือนวงการสงฆ์ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพระครูพิทักษ์มัชฌิมเขต จิรศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดวงเกษตร ในฐานะเจ้าคณะตำบลปากช่อง เขต สี่ จังหวัดนครราชสีมา มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยอาศัยความตามอำนาจในข้อ สี่ วรรคหนึ่ง แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ สิบเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ออกตามความในพรบคณะสงฆ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้พระราชวชิราลังการ อายุ หกสิบแปด ปี พรรษา สี่สิบหก เจ้าอาวาสวัดชิราวงศ์กรณวราราม และเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ธรรมยุต ดำรงตำแหน่งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี และขอให้พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าว อยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับการแต่งตั้ง ซึ่งเป็นการปฏิบัติโดยชอบตามพระธรรมวินัย กฎหมายและกฎมหาเถรสมาคม ทางด้านพระครูพิทักษ์มัชฌิมเขต จิรศักดิ์ เจ้าคณะตำบลปากช่องเขตสี่ กล่าวว่าคำสั่งดังกล่าวเป็นไปเพื่อการแก้ปัญหาในวัดป่าธรรมคีรี ที่มีพระสงฆ์ออกจากวัดไปสี่รูป รวมทั้งพระวชิรญาณโกศล คม อภิวโร หรือพระอาจารย์คม อภิวโร ประธานสงฆ์วัดป่าธรรมคีรี และพระมหาวุฒิมา เถาหมอ เจ้าอาวาส ที่เป็นไปโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่สามารถติดต่อได้ อย่างไรก็ตามเมื่อได้ตั้งรักษาการแทนไปทำหน้าที่แล้ว ก็เท่ากับตำแหน่งประธานสงฆ์และเจ้าอาวาสเดิมต้องยุติลงด้วย วันที่ แปด พฤษภาคมนี้จะมีการประชุมพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่วัดป่าธรรมคีรี ขณะที่พระราชสุมนมุนี เจ้าอาวาสวัดมกุฏกษัตริยาราม ในฐานะเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ธรรมยุต กล่าวว่า ปัญหาของพระอาจารย์คมอภิวโร ประธานสงฆ์วัดป่าธรรมคีรี เกิดขึ้นจริง และขณะนี้สถานการณ์ไปไกลเกินกว่าที่อาตมาจะพูดได้ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าล่าสุด พระราชวชิราลังการ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา และรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสำรวจทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรี โดยพระราชวชิราลังการ และพระอุดมธีรคุณ วัดสุทธจินดา เป็นที่ปรึกษา พระยานดิลก วัดมกุฏคีรีวันเป็นประธาน พระครูสิริเจติยาภิบาล วัดศาลาทอง เป็นรองประธาน และมีกรรมการ พระครูพิทักษ์มัชฌิมเขต วัดวงเกษตร และพระครูสมุทรมงกุฎ ขันติปาโล วัดพญาเย็นพุทธารามเป็นต้น สำหรับคำสั่งปลดฟ้าผ่าพระอาจารย์คมอภิวโร ประธานสงฆ์วัดป่าธรรมคีรี อยู่ในความสนใจของผู้คนในแวดวงดงขมิ้น เพราะถือว่าเป็นเหตุสะเทือนวงการสงฆ์ที่สร้างความฉงนใจให้กับทุกฝ่ายที่ได้รับทราบ เนื่องจากพระอาจารย์คม ถือเป็นพระป่าดาวรุ่งของฝ่ายธรรมยุตมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดตรวจสอบพบว่าขณะนี้ทุกช่องทางการติดต่อการเผยแพร่ธรรมะของพระอาจารย์คมไม่สามารถติดต่อได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ